สวัสดีค่ะ และใน EP8 นี้ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ในการสอบกิฟต์อังกฤษค่ะ เมื่อเราสอบติดเตรียมอุดมแล้ว พอถึงวันมอบตัวเนี่ย เขาก็จะมีประกาศรับสมัครกิฟต์ต่างๆ ซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยมีกันอยู่ 4 กิฟต์ นั่นก็คือ 1 กิฟต์วิทย์ 2 กิฟต์คณิต 3 กิฟต์ไทย และ 4 กิฟต์อังกฤษค่ะ ซึ่งสำหรับกิฟต์วิทย์และกิฟต์คณิตจะรับเฉพาะของเด็กที่เรียนสายวิทย์คณิตเท่านั้น แล้วก็จะแยกห้องออกไปเรียนกันเลยค่ะ ส่วนของกิฟต์ไทยก็จะสมัครได้ทุกสาย แล้วก็จะแยกออกไปเรียนเป็นอีกชั่วโมงหนึ่งหลังเลิกเรียนแล้ว และในส่วนของกิฟต์อังกฤษก็จะมีสมัครสอบได้ด้วยกันถึง 4 สายก็คือ สายภาษา-คณิต สายภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน และภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง ส่วนเวลาเรียนก็คือในชั่วโมงวิชาภาษาอังกฤษ เด็กที่เป็นกิฟต์อังกฤษก็จะแยกออกมาเรียนต่างหากจากเพื่อนๆในห้อง ส่วนเราที่สอบสายภาษา-คณิตได้แล้วเนี่ย ก็เลยเลือกที่จะสมัครสอบกิฟต์อังกฤษค่ะ คุณสมบัติของผู้สมัครเข้ากิฟต์อังกฤษ มีดังนี้ค่ะ 1. เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2563 ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา แผนการเรียนภาษา-คณิต ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน และภาษาญี่ปุ่น 2. มีผลการเรียนเฉลี่ย 5 ภาคเรียน ชั้นม.ต้น ทุกรายวิชาไม่น้อยกว่า 3.25 และรายวิชาภาษาอังกฤษไม่น้อยกว่า 3.50 3. มีความถนัด สนใจ และมีความสามารถอันโดดเด่นในการใช้ภาษาอังกฤษ 4. นักเรียนต้องตัดสินใจด้วยตนเอง และเลือกสมัครโครงการพัฒนานักเรียนความสามารถพิเศษด้านภาษาอังกฤษได้เพียง 1 โครงการเท่านั้น หลักฐานและเอกสารที่ต้องเตรียมพร้อมก่อนการสมัคร รูปถ่ายตนเองคู่กับบัตรประชาชน ใบแสดงผลการเรียน 5 ภาคเรียน ปพ.1 ทั้ง 2 หน้า หรือสมุดรายงานผลการเรียน 5 ภาคเรียน ในกรณีที่ยังไม่มีใบปพ.1 แฟ้มผลงาน portfolio ที่แสดงความสามารถในด้านภาษาอังกฤษและอื่นๆ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จัดทำเป็นไฟล์ PDF เกณฑ์การประเมินการพิจารณาเข้าโครงการ พิจารณาจาก 1. คะแนนสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษารายวิชาภาษาอังกฤษ 2. การคัดกรองขั้นที่ 1 3. การคัดกรองขั้นที่ 2 4. ใบสมัครและผลงานการแข่งขันต่างๆ ด้านภาษาอังกฤษในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การติดตามข่าวสาร รายละเอียดการคัดกรองขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 และการประกาศต่างๆ ของโครงการจะแจ้งผ่าน 1. อีเมลของผู้สมัครสอบโดยตรง และ 2. Facebook กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา www.facebook.com/triamudomeng ผู้สมัครจะต้องติดตามประกาศอยู่เสมอ มิฉะนั้นจะเสียสิทธิ์และพลาดข้อมูลที่สำคัญในการคัดเลือกเข้าโครงการ ซึ่งในปีนี้เกิดสถานการณ์โควิด-19 ระบาดทำให้ไม่สามารถจัดการสอบได้ตามปกติ ทุกอย่างจึงถูกปรับให้การสอบสามารถดำเนินต่อไปได้ดังนี้ เริ่มจากพวกเราต้องส่งเอกสารการสมัครไปทางอีเมล แล้วก็รอประกาศรายชื่อผู้มีคุณสมบัติผ่านทาง Facebook ของ English Department เตรียมอุดมศึกษา School ซึ่งในปีนี้มีผู้มีคุณสมบัติทั้งหมด 129 คน ในการคัดกรองขั้นที่ 1 จากผู้มีคุณสมบัติทั้งหมด 129 คน ทุกคนจะต้องทำการสอบเขียนเอเซ่ 2 เรื่องผ่านทาง Google Form โดยตามในเวลาที่เขากำหนดให้ แล้วคณะกรรมการก็จะคัดเลือกคนที่มีคะแนนสูงสุด 50 ลำดับแรกเพื่อที่จะได้ผ่านไปสู่การคัดกรองขั้นที่ 2 ในการคัดกรองขั้นที่ 2 ก็จะทำผ่าน LINE Application ทั้งหมด โดยมีอยู่ทั้งหมด 2 ขั้นตอน นั่นก็คือขั้นตอนที่ 1 จะเป็นการทำกิจกรรมกลุ่ม โดยมีทั้งหมด 5 กลุ่ม แบ่งเป็นกลุ่มละ 10 คน แล้วทีนี้ก็จะมีหัวข้อส่งมาให้พวกเราทำงาน โดยที่เราจะต้องปรึกษากัน โดยใช้ภาษาอังกฤษเท่านั้น พอถึง deadline ที่กำหนดพวกเราก็จะต้อง present งานผ่านทาง Zoom หลังจากที่พวกเรา present เสร็จ ก็จะมีการสัมภาษณ์กลุ่ม ซึ่งตอนนั้นเราก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ในการทำงานออนไลน์ ผ่านทางออนไลน์กับเพื่อนๆด้วย และต่อไปในขั้นตอนที่ 2 ก็จะเป็นการสัมภาษณ์เดี่ยว ซึ่งก็จะทำการสัมภาษณ์ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom โดยที่เราจะเข้าไปแค่คนเดียว แล้วก็จะถูกสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษกับคุณครูทั้งหมด 3 คน ตอนนั้นเราเองก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะเป็นการสัมภาษณ์ออนไลน์ครั้งแรกในชีวิต แต่ตอนนั้นเราก็ต้องทำใจให้สงบแล้วก็พยายามให้ดีที่สุดค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ต้องรอการประกาศรายชื่อ ซึ่งของเราเนี่ยก็คือกิฟต์อังกฤษรุ่นที่ 17 แล้วก็มีผู้ผ่านการคัดเลือกทั้งหมด 36 คนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับขั้นตอนการสอบกิฟต์อังกฤษของปีนี้ ถึงจะมีอุปสรรคจากโควิด -19 แต่ทุกอย่างก็สามารถดำเนินการไปได้ด้วยดีค่ะ และในตอนนี้เราก็ได้เป็น GE หรือกิฟต์อังกฤษรุ่นที่ 17 แล้วดี หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่กำลังสนใจสอบกิฟต์อังกฤษนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราก่อนใคร